ครับผม ก็ วันนี้เราก็จะมาเล่นเอ้ยไม่ใช่ครับผมจะมาดูศึกดวลนะครับผม ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีครับผมเราก็อยู่กับเกม One Punch Man นะครับผมโอ้โห
Nope.
ศึกดวลอันไหนเราก็เป็นไก่เหมือนเดิมครับผมโอ้โหดูแชมป์เราวิกเตอร์ครับผมก็จัดการกับลุงยุทธไปแล้วผมเรามาดู แล้วก็เรามาดูรอบสิบหกทีมครับโอ้โห บี ซี เจอกับ เอ็น บี ซี ครับผมโอ้โหแต่ละคนนี่โหดมากลุงยุทธก็ชนะมาผม ไหนครับโนบอดี้เอ็กก็แพ้ไปครับผม เอาโนบอดี้ชนะครับผมนี่รอบแปดทีมครับ โนบอดี้เอ็กเจอกับลุงยุทธโอ้โหลุงยุทธชนะมาครับผม อันนี้ก็ลุงยุทธอีกก็แพ้ไปครับผมในรอบสี่ทีมแล้วครับผมโอ้ลุงยุทธก็ชนะครับผมโอ้โหวิกเตอร์ก็ชนะผมโอ้โหแล้วก็ อะตอมิกครับผมโอ้โห รอบชิงชนะเลิศครับผมโอ้โหอะตอมิกแพ้กับยุงลายครับผม แล้วก็อันนี้ครับผมชนะลุงยุทธมาครับผมเรามาดูดีกว่าครับผมโอ้โหจะโหดใช่เปล่าผม ก็เริ่มเกมมาเขามีแบบ มามีรัดมาด้วยเหรอ ปังสี่เงาของวิกเตอร์เปิดว่าบึ้งเข้าไปครับผมจีนอส หายครับตามด้วยแบรดลวงของมาพ่อบ้านแมนบึ้มเข้ามาตีไม่เข้าครับผม ตัวกิกกี้ตายไปตัวหนึ่งแล้วผม ตามด้วยเล่นหินทำลายฟ้าครับผม บึ้มเข้ามาครับผม ติดสนามพังไปห้าตัวครับผม พออีกตัวมันเดี้ยงไปแล้วผมก็หน้ากากหวานของยุงลายเปิดคืนนะครับผม แล้วซึ่งเมื่อกี้โดนยุงไล่ตอมตามครับผม อัศวินกับเคลื่อนแปลงร่างเตรียมปาดครับผม ก่อจีนอสฟังเขาก็ได้ยิงสวนกลับคืนมาผม บึ้มเข้ามาครับผมก็เข้าไปครับผมไม่รู้เท่าไหร่มองไม่ทันครับผมเร็วมากครับผม โอ้ผู้เมื่อกี้โดนยุงลายไล่ตอมตายไปแล้วผม ก็หมาตีธรรมดาเพราะมีลูกไฟใช่ไหมผมมันตามด้วยยุงไล่จอไล่ตีครับผม ยุงก็ไล่ตอมเลยครับผม ก็ปืนใหญ่ศูนย์สลายบึ้มเข้ามาผม ก็ติด ฟอสไปสองตัวครับผม นี่เจอยุงลายไล่ตอมมาครับผม ผมบอมตีธรรมดาผมใช้หินไม่ใช้รูหินรูนะผม อัศวินกับเคลื่อนปาดครับผมสิบห้าล้านโคตรแรงเลยครับผม ก็เธอที่สองครับ ก็โซนิกได้ทำเทียบัวปาดจีนอสเข้าไปครับผมจีนอส
Okay.
ติดไม้ดับแล้วผม <laughs> เออไม้ดับเลยครับผม ก็ตามด้วยหมาครับผม บล็อกลูกไฟไปสามลูกครับผม ก็โดนสนามพังของเขาเปิดมาผม อะตอมิกเลยอะตอมิกโซนิกครับปาดหมาตามด้วยยุงลายครับผม ลาเซนโคชักโค ยิงกลับมาผมบึ้ม เข้าหรือเปล่าครับผม หมาตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ครับผมตามด้วยยุงไล่ตอมครับผม แล้วก็ยุงไล่ตอมโจซี่เข้าไปครับผม แล้วก็โจซี่ปืนใหญ่ศูนย์สลายมาบึ้มเข้ามามาติดฟอสแล้วปู่บอมก็ลูกฟอสแตกแล้วผม อาวินเพื่อนโดนยุงไล่ตอมมาครับผม บอมไล่ตีธรรมดาผมอืม อาสวินกับเพื่อนได้เวลาปาดแล้วผมปึ้มเข้ามาสิบห้าล้านครับผม ปู่บอมเดี้ยงไปแล้วครับผม ก็ฝั่งเราเหลืออยู่สี่ตัวครับผม ก็ฝังสีเงาของโซนิกของวิกเตอร์ปาดจีนอนเข้าไปโอ้ไม่ตายครับผมโอ้โหอะไรโหดขนาดนี้ผม ฟัดทะลวงตบหมาไปครับผมบึ้มเข้ามาครับผม ตี โซนิกฝั่งตูได้เปิดสวนกลับขึ้นมาตีมาก็มาไม่เข้าครับผมหมามันถึกครับผมตามด้วยยุงลายไล่ตอมยังไม่เข้าครับผม แล้วก็จีนอสฟังยุงลายยิงกลับคืนมาผมบึ้มเข้ามาครับผมไม่รู้มองไม่เห็นครับผมไม่รู้เข้าหรือไม่เข้าผมแล้วก็ยุงลายไล่ตอมปู่บอมเข้ามาผม กอกแฟดทะลวงฟังยุงลายได้เปิดกลับมาครับผม แล้วก็ยุงไล่ตอมมาครับผม ก็ยุงลายได้เวลาปาดแล้วครับผมจู่โจมพริบตาใส่หมาเข้าบ้านก็ไม่เข้าผมหมามันโหลเอ้ยโล่นหามากครับผม ปู่บอมตีธรรมดาผม แล้วก็ตรานฟอร์มซิลเวอร์ปาดหมากลับไปครับสิบสี่ล้านก็มายังไม่เดี้ยงครับผม เลื่อนเด้งกลับคืนมาแล้วผม ก็ ฝังสีเงาของโซนิกตีจีนอตไปปุ๊บจีนอตติดไม่ดับหรือเปล่าก็ยังไม่ติดครับผมเลือดเหลือขีดเดียวครับผมแล้วแฟดทะลวงครับผมตบหมาไปทีหนึ่งครับผม ก็ฝั่งยุงลายมันน้อยหน้าครับสั่งโจนิกมาตีครับผมหูโซนิกเลยเหรอพูดผิดจังเลยอะ ยุงไล่ตอมมาผม แล้วก็ลาเซนโอชาโค ยิงสวนกลับคืนมาบึ้ม กี่ล้านแล้วมองไม่ทันเลยแล้วผมโอ้โหสองล้านเลยเหรอ ยุงไล่ตอมมาอีกสี่ล้านครับผม โลปูบอมกับพี่รอบตามด้วยหมาไล่ตบครับแล้วก็ยุงลายไล่ตบติดไม่ย่อท้อไปครับผมโอ้โห เทิร์นที่สี่แล้วก็ยุงไล่ตอมเลยผมนี่ยุงมันเถื่อนจริงๆแล้วผมยุงนี่ไล่ตอมโหดมาก แล้วก็ปืนใหญ่สวนสลายบึ้มศูนย์สลายแล้วพูดผิดละ แล้วก็อัศวินกับเคลื่อนไปเวลาปาดครับผมปาดหมาไปบุ้มติดไม่ย่อท้อไปครับผม แล้วก็โซนิกคุณ เตอร์ตีจีนอสไปครับผมจีนอสติดไม่ดับครั้งที่สองแล้วผมรอบหน้าน่าจะตายแล้วล่ะไม่มีไม่ดับแล้วผม ก็โซนิกฝั่งยุงลายได้เปิดกลับคืนมาใส่หมาผม หมาโล่แตกแล้วผมตามด้วยยุงลายก็ หมาก็บอก easy ครับผมแล้วก็จีนอสฝั่งคุณยุงลายยิงกลับคืนมาบึ้มเข้ามาผม หมากระโดดเดี้ยงเข้าไปกรอกพิบแล้วตามด้วยยุงลายไล่ตอมครับผมติดไม่ย่อท้อไปครับผม โอ้โหพลาดกันอันนี้แล้วผม ก็หมาแฟดทะลวงเข้ามาบึ้ม เอาปู่บอมเดี้ยงมาแล้วเหรอตามด้วยยุงลายไล่ตอมผมแล้วก็ยุงไล่ตอมอีกครับผม แล้วก็โจซีตีธรรมดาผม อาสวินกับเคลื่อนป่ารอบนี้เท่าไหร่ครับผมปึ้มเข้ามาหมาเดี้ยงไปแล้วครับผมรอบนี้แหละแถวหลังเตรียมตัวตายได้ผม โซนิกก็ได้เวลาแทงจีนอสเข้าไปบึ้ม จีนอสโหลดกับพริบแล้วผมตามมาตีธรรมดาผม
Okay.
แล้วก็โซนิกฝั่งยุงลายได้เปิดกับคืนใส่หมาแล้วผมหมาไปโดนสิบสามล้านแล้วก็ตามด้วยยุงลายติดไม่ย่อท้อไปครับผม หมาก็เลือดเด้งคืนมาตามด้วยจีนอสได้เวลายิงแล้วออกไปกินปืนใหญ่ศูนย์สลายเอาผิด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 นี่หว่า แล้วก็ยุงลายไล่ตอมหมาครับหมาติดไม่ย่อท้ออยู่ครับผม แล้วก็ยุงลายปาดหมาไปอีกทีครับผมเบี้ยม สามล้านหมาเดี้ยงไปแล้วผมหมาโจซีตีธรรมดาผม แล้วก็ทรานฟอร์มซิลเวอร์ปารอบนี้บึ้มเข้ามาสิบสองล้านครับผมฝั่ง คุณยุงลายหายไปสองตัวแล้วครับผมแล้วก็ ฝังสีเงาจากโซนิกแทงยุงเข้าไปก็ยังไม่ตายครับผม แล้วก็ยุงลายก็ได้เวลาปาดโซนิกกลับคืนมา หกล้านโซนิกของคุณเตอร์กระเดี้ยงไปแล้วครับผม แล้วก็ปืนใหญ่ศูนย์สลายได้เวลาตียุงไปครับผมโอ้โหติดบอสไปแล้วผม ตามด้วยทานฟอร์มซิลเวอร์ยุงจะรอดหรือเปล่าครับผมปาดกลับคืนไปติดคลิไปเจ็ดล้านก็โอ้โหคุณวิกเตอร์พลังห้าสิบสามล้านก็ชนะไปแล้วครับผมก็ ก็พามาดูศึกเดือนแค่นี้แหละครับผม ก็เราก็เชียร์ไปแล้วผมชนะผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How
ง่ายได้
Nice.